你好我叫พี่ยุ้ย โอเค วันนี้เรามาพบกับพี่ยุ้ยกับกวินอีกแล้ว ช่วงภาษาจีนใช่ไหมคะ โอเค水果คือผลไม้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ผลไม้กันพร้อมไหมคะใครแอบอยู่ในกล่อง อุ้ย เอากวินเราเช็คดู ว้าว โอเค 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 พร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะ อันแรกคืออะไรคะ คืออะไรคะ
ผู้ขา
ภูเท้าเก่งมากครับ อันที่สอง
กอหมู
ชาวเหมย อันที่สาม
มังกร
มังกัว
หัวกัน
เหมือนกันครับ อ่ะ อันที่สี่
เ
เชงเจียว อันที่ห้า
ปิงโก
พิงกัว และอันสุดท้าย
มังกร
ซานจู แล้วก็
อันนี้
โอเค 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 อีกสองอันสุดท้ายพี่ยุ้ยเพิ่งเอาใส่ โอเคนะ พร้อมยังคะ อันนี้คำศัพท์ใหม่ที่กวินยังไม่รู้ เป็นของกินก็คือเฮ่อหลี
ฮะหลี
คืออะโวคาโด แล้วก็ มู่กวา
คู
คือมะละกอ โอเค มีกี่ชิ้นลองนับดูสิครับ เอาวางไว้ตรงนี้ครับ ลองนับดู โอเค นับเลย เป็นภาษาจีน มีกี่ชิ้น เอาวางไว้ตรงนี้ โอเคครับ ขยับมา พี่ขยับมา โอเค ลองนับดูสิครับ มีกี่ชิ้น ว้าย มีกี่ชิ้นครับ ลองนับดู มีกี่ชิ้น นับเลยครับ
一、二、三、四、五、六、七、八。
ปลาคือแปดใช่ไหมครับ มีแปดผลไม้ มีแปดชนิด โอเค วันนี้ก็พบกับเควินแค่นี้ก่อนนะคะ 再见。